ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนยอด อะโวคาโดกัน อะโวคาโดต้นนี้ เป็นต้นเม็ดมีรากแก้ว แต่ได้กินช้า ผมจะพาเปลี่ยนยอดโดยการเสียบยอด โดยการเอาพันยอด ยอดอะโวคาโด พันแฮก ผมเพิ่งตัดมา จากต้นละแปดร้อย ตัดมาเราจะเอาตรงไหนมัน เราก็จะดู ตรงที่มีตาครับ ตาแตก อย่างเช่นตรงนี้ เราก็จะตัดแค่นี้ นี่ได้ละ
Oh no!
แล้วเราก็จะเอาแค่ ประมาณ สิบเซน นี่คือยอด ที่มีตาแตกอย่างนี้ ตามันจะอยู่ ซ่อนอยู่ เราก็จะตัด แขนงนิดนึง พอเราได้แม่พันธุ์แล้ว เราก็จะไปดูยอด ยอดที่เราจะเสียบ ตัด ตัดแขนงมันออกก่อน
Oh no!
อุปกรณ์ก็มี ผ้าเทป พันกิ่งกรรไกร คัตเตอร์
Ready? Go!
พอเราได้กิ่งขนาดนี้ เราก็จะตัดเลยนะครับ ตัดยอด ตัดสักแค่นี้ตัดทิ้งไปเลย อืม หลังจากนั้นเราก็จะมาผ่า ผ่าไปเลยครับประมาณ สองเซน แล้วเราก็จะมาทำลิ่มตัวนี้ มันก็จะได้ลักษณะนี้ เป็นลิ่มปากฉลามให้ถึงแกนในมันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเสียบเลย
Hmm?
พอเราเสียบเสร็จ เราก็จะเคียน เนี่ย พอเราเคียนเสร็จมันก็จะได้ลักษณะนี้
Ready?
โดยการผ่าลงไปแล้วเคียนเคียนหุ้มไว้
Go!
หลังจากนั้น เรา เอาถุงพลาสติก ขุ่นๆนะฮะ หุ้มไปเลย อบครับเขาเรียกอบ
Ready? Go!
ครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วในการเสียบยอด เสียบ เสียบ ผ่ากลาง โดยที่เราเปลี่ยนยอด โดยที่อีกสองสามปีเราก็จะได้กินลูก แล้วผมจะทำอีกวิธีหนึ่งคือเสียบข้างให้ดู แล้วเหลือยอดพันธุ์อีก สองสามท่อนเราก็จะตัด เลือกแขนงที่มัน มีตา อย่างนี้ เราก็ตัดไปเลย ตรงอ่อนๆ ไม่ต้องเอา ตัด แขนงให้มันสั้นให้มันมีตาโผล่นี่ครับตา มองเห็น หลังจากนั้น เราดูลำต้นมัน เพราะเราจะมาเอาเสียบข้างตรงนี้ ไว้เผื่อ เป็นสองกิ่ง เดี๋ยวไปดูกันทำไง เราก็จะผ่ากิ่ง แล้วดึงเปลือกออกประมาณเซนครึ่ง แล้วตัดแกนใน แล้วคราวนี้จะเอาแม่พันธุ์มาเสียบ แม่พันธุ์เราทำเป็นปากฉลามนะครับ ผ่าไปเลย ประมาณเซนครึ่งเหมือนกัน
Ready? Go!
ก็จะได้ลักษณะนี้ ขูดเปลือกด้านข้าง แล้วก็ บากตรงปลายมันหน่อยนึง แล้วก็เอาเสียบลงไปเลย ดูแผล ให้มันสนิทกัน หลังจากนั้น เราก็ เคียนด้วยผ้าเทป ถ้ามีผ้าเทปใหญ่ก็ใช้ผ้าเทป ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับแต่ผมเตรียมมาแค่นี้ เคียนไปเลย หุ้ม หุ้มหมดเลยนะครับ พอเคียนเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ ถ้าติดหรือไม่ติดก็มาดูแผลมัน มาดูตัวที่เราเราทาบลงไป ถ้าติดก็แสดงว่าตัวเนี้ยยังเขียวอยู่แล้วก็ มีตาแทงขึ้นมาเราค่อยๆเอา คัตเตอร์ สะกิดตรงตามัน ให้มันออกทีละนิดอย่าเพิ่งเปิดแผลหมดเพราะว่า ยอด ยอดที่เรามา ทาบนี่มันอ่อนแออยู่เดี๋ยวโดนแดดเต็มๆแล้วมันจะตาย แล้วกิ่งที่เหลือ กิ่งที่เหลืออย่างไง เราก็ไป ใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ในช่องธรรมดานะครับเอาไว้ทำกิ่งต่อไปได้อีก เดี๋ยววันหลังผมจะทำอีกพันหนึ่งให้ดู ครับ แค่นี้ก็สวัสดี
Oh no!